สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับจาก STE iT Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำนะครับ ก็เบาๆง่ายๆกันนะครับ จะเป็นวิธีการตรวจสอบนะครับว่าในส่วนของบัญชี Gmail ของเรานะครับ ไปล็อกอินไว้ อยู่ที่เครื่องไหนบ้างกันนะครับสำหรับในคลิปนี้จะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชัน Gmail ที่มือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการทำจะเป็นอย่างไรนะครับ มาดูกันนะครับ เริ่มต้นนะครับไปที่ส่วนของ Gmail กันได้เลยนะครับ หลังจากที่เปิด Gmail กันแล้วนะครับ ก็ให้เราไปที่ในส่วนของการตั้งค่านะครับ ซึ่งอยู่ด้านบนขวามือกันได้เลยนะครับ หลังจากคลิกแล้วนะครับ จะมีในส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมา หลังจากนั้นก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าการจัดการ บัญชี Google กันได้เลยนะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านล่างอีเมลกันนะครับ หลังจากที่เราคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้า จัดการบัญชี Gmail ของเรากันนะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็สังเกตในส่วนของแท็บเมนูด้านบนนะครับ ก็ให้เราไปที่ส่วนของแท็บเมนูความปลอดภัยกันได้เลยครับ หลังจากที่เราคลิกแล้วเราจะอยู่ในส่วนของแท็บเมนูความปลอดภัยกันนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราทำการเลื่อนลงไปส่วนของด้าน ล่างๆกันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราหาส่วนของแท็บเมนูที่เขียนว่าอุปกรณ์ของคุณกันนะครับ เมื่อเจอแล้วนะครับ ในส่วนนี้นะครับก็จะแบ่งเป็น 2 ส่วนนะครับ ก็คือในส่วนแรกนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของล็อกอินในส่วนของมือถือนะครับ ก็จะเป็นรูปมือถือกันนะครับ ในส่วนที่2นะครับก็จะเป็นในส่วนของล็อกอินที่ในส่วน เครื่องคอมพิวเตอร์กันนะครับ ก็จะมาแสดงในส่วนของบรรทัดที่ 2 กันนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะลองคลิกเข้าไปตรวจสอบที่ในส่วนของมือถือกันนะครับ เมื่อเราคลิกตรวจสอบมายังส่วนของมือถือกันแล้วนะครับ เราก็จะเห็นนะครับว่าในส่วนของมือถือนะครับ ก็จะมีส่วนของ รายละเอียด แจ้งเรามานะครับว่าจะมีในส่วนของ มีมือถือกี่เครื่องนะครับ ที่ได้ทำการล็อกอินในส่วนของ บัญชี Gmail ของเราไว้นะครับ ก็จะแสดงรายละเอียดตามนี้นะครับ โดยในส่วนของรายละเอียดตามนี้นะครับ เราสามารถที่จะ ล็อกเอาท์ในส่วนของมือถือที่เราไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับ ก็ให้เรากดไปที่ส่วนของปุ่ม3ปุ่มกันนี้นะครับ ซึ่งผมจะ มีคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับที่ สอนเกี่ยวกับการล็อกเอาท์ บัญชี Gmail ของเรานะครับ ออกจากอุปกรณ์มือถืออื่นๆนะครับ ที่เราไม่ได้ใช้งานกันนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปแนะนำวิธีการตรวจสอบบัญชี Gmail ของเรากันนะครับว่า ได้ทำการล็อกอินไว้ที่มือถือหรือคอมพิวเตอร์เครื่องไหนบ้างนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับผมนะครับในส่วนของ STE IT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับจาก STE IT Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำนะครับ จะเป็นวิธีการเพิ่มเมล ใช้งานนะครับในแอปพลิเคชัน Gmail ของเรากันนะครับ สำหรับใครที่มีหลาย ๆ อีเมลนะครับ ก็มาดูคลิปนี้กันได้เลยนะครับ ก็ในคลิปนี้จะทำผ่านส่วนของแอปพลิเคชัน Gmail ที่มือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการทำจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ คลิกไปที่ส่วนของแอปพลิเคชัน Gmail เข้ามากันได้เลยนะครับ ก็ถ้าคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้านี้กันนะครับ หลังจากนั้นไปที่ในส่วนของการตั้งค่าด้านบนขวามือกันนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วจะมีส่วนของ Pop up นะครับ แสดง ขึ้นมาตามรูปนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่า เพิ่มบัญชีอื่นใน Pop up กันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาส่วนของหน้าการตั้งค่าการเพิ่มอีเมลของเรากันนะครับ เมื่อเข้ามา โดยในหน้านี้นะครับ จะเป็นในส่วนของ การตั้งค่าอีเมลที่เราต้องการกันนะครับ ก็ทำการเลือกอีเมลที่เราต้องการใช้งานกันได้เลยครับสำหรับผมจะใช้เป็น Gmail นะครับ หลังจากนั้นนะครับในส่วนของระบบนะครับ ก็จะให้เราทำการยืนยันตัวตนของเรากันนะครับ ก็ให้เราทำการใส่ในส่วนของรหัสล็อกหน้าจอมือถือนะครับ เพื่อแสดงความเป็นตัวตนของเรากันนะครับ ก็ให้เราทำการใส่ในส่วนของรหัส ให้เรียบร้อยกันนะครับ หลังจากที่เราใส่ในส่วนของรหัสเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนการ ตั้งค่าใช้งานกันนะครับ ก็ในส่วนแรกนะครับ ก็จะเป็นในส่วนการ ใส่อีเมลนะครับ ที่เราจะต้องการเพิ่ม เข้าไปกันได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมใส่อีเมลนี้นะครับ หลังจากที่เราใส่ส่วนของอีเมลกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการคลิก เมนูนะครับถัดไปด้านล่างขวามือกันนะครับ หลังจากที่เราใส่ส่วนของอีเมลกันเรียบร้อยแล้วครับ ก็แน่นอนนะครับ ขั้นตอนถัดมาก็จะเป็นในส่วนของการใส่ในส่วนของรหัสผ่าน อีเมลใหม่ของเรากันนะครับ ที่เราจะเพิ่มเข้าไปกันนะครับ ก็ให้ทำการใส่ส่วนของรหัสผ่านกันให้เรียบร้อยครับ หลังจากที่เราใส่ส่วนของรหัสผ่านกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ใส่ในส่วนของ คลิกในส่วนของถัดไปนะครับ ซึ่งอยู่ด้านล่างขวามือกันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับในส่วนของระบบนะครับ ก็จะทำการ แสดงในส่วนของรายละเอียด นะครับ ในส่วนนี้นะครับก็ให้เราทำการอ่านนะครับ เมื่อเราทำการอ่านแล้วก็ให้เราทำการคลิกไปที่ส่วนของแท็บเมนูที่เขียนว่า ยอมรับด้านล่างกันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับในส่วนของระบบนะครับ ก็จะทำการเพิ่มในส่วนของอีเมลนะครับ ใหม่นะครับ เข้าไปเป็นอีกอีเมลหนึ่งนะครับ ที่จะใช้งานในแอปพลิเคชัน Gmail ของเรากันนะครับ จากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะมาตรวจสอบกันนะครับ หลังจากที่เรามาตรวจสอบในส่วนของหน้า Gmail ของเรากันแล้วนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าในส่วนของ Gmail ของเราก็จะมีส่วนของ เมลอันใหม่ของเรานะครับ ก็ได้ทำการเพิ่มเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็แสดงตามที่ลูกศรสีเหลืองชี้กันนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ สำหรับในคลิปนี้คลิปแนะนำวิธีการเพิ่มเมลใช้งานนะครับในแอปพลิเคชัน Gmail ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับผมนะครับในส่วนของ STE iT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดี แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ